เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับยังเจอกับน้ำที่ท่วมสูงและดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำภาคกลางที่อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำยมรวมถึงแม่น้ำป่าสักนะครับส่วนที่จังหวัดเลยมีดินสไลด์ทำให้เสาไฟนั้นล้มลงมาทั้งต้นแบบนี้ครับ
อู้เจ็บลงมาอีกแล้ว
คุณผู้ชมผมดูคลิปนี้จริงๆเป็นห่วงความปลอดภัยของสาวอบต.เจ้าของคลิปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือกรี๊ดลั่นออกมาแบบนี้แล้วในภาพเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะระยะมันใกล้ไกลขนาดไหนแต่มันดูใกล้เหลือเกินห่วงความปลอดภัยครับเพราะมันน่ากลัวมากช่วงนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีฝนที่ตกโปรยปลายลงมานะครับก่อนที่ดินจากภูเขาเนี่ยข้างๆอบต.บ้านเซี่ยวอำเภอเมืองจังหวัดเลยมันเริ่มสไลด์ลงมาสาวอบต.คนนี้เริ่มเห็นแล้วว่าดินสไลด์ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้เห็นจังหวะนี้พอดีครับที่เสาไฟเนี่ยรวมถึงหม้อแปลงหักโค่นลงมาทั้งต้นแบบนี้นะครับชาวบ้านแถวนั้นต้องพากันวิ่งหนีตายจ้าละหวั่นเลยกลัวว่าเดี๋ยวไฟจะช็อตอีกแต่ว่าเคราะห์ดีนะครับงานนี้ไม่มีใครเป็นอะไรครับ
อืม ค่ะ ค่ะ